สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้พบกับดิฉันณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี เปิดรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี บรรยากาศการรับสมัครวันแรกเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีผู้สมัครทีมเดียวค่ะ เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งเป็นวันแรกของการเปิดรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ที่ศูนย์อำนวยการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี บริเวณชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ซักซ้อมเจ้าหน้าที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดรับสมัคร โดยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขตั้งจุดตรวจวัดอุณหภูมิ เจลแอลกอฮอล์ให้กับผู้เข้าในบริเวณศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ซึ่งต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน ในโอกาสนี้ นายวงศ์ชยาพัฒน์ ชัยวัฒนาศักดิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรี เดินทางมาตรวจเยี่ยมความพร้อมในการรับสมัครในครั้งนี้ด้วย และเมื่อถึงเวลา 8:30 น.นายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เปิดการรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีอย่างเป็นทางการ โดยมีว่าที่ร้อยโทสมเดชจันหอม ประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองลพบุรี นายสุชินตุลาทอง กรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองลพบุรี พันตำรวจเอกภูการวิก โชติกเสถียร กรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมควบคุมการรับสมัครในวันนี้ด้วย โดยนายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองลพบุรี ได้กล่าวชี้แจง ถึงขั้นตอนการสมัคร นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อให้ผู้สมัครทุกคนเตรียมเอกสารและทำความเข้าใจ ถึงขั้นตอนการสมัครให้เข้าใจ และให้เตรียมพร้อมเอกสารในการสมัครทุกคน โดยมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก และตรวจสอบเอกสารในการรับสมัคร นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี โดยในวันนี้มีนายจำเริญสละชีพ เดินทางมาสมัครนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเพียงคนเดียวทำให้นายจำเริญสละชีพได้เบอร์1และส่งทีมสมาชิกสภาเทศบาล ครบทั้ง 3 เขตการเลือกตั้ง รวม 18 คน ร่วมสมัครในครั้งนี้ด้วย โดยเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้อำนวยความสะดวกและตรวจสอบเอกสารในการรับสมัคร ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีสามารถมีสมาชิกสภาเทศบาลได้เขตละ 6 คน รวมทั้งสิ้น 18 คน นายกเทศมนตรีจำนวน 1 คน โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดพื้นที่การเลือกตั้งเป็น 3 เขตเลือกตั้ง รวมทั้งหมด 27 หน่วยเลือกตั้ง ประกอบด้วยเขตเลือกตั้งที่ 1 มี 8 หน่วยเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่ 2 มี 10 หน่วยเลือกตั้ง และเขตเลือกตั้งที่ 3 มี 9 หน่วยเลือกตั้ง นอกจากนั้นเทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดแผนการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีดังนี้ วันที่ 8 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 วันรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี วันที่ 3 ถึง 17 มีนาคม 2564 วันเพิ่มชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และวันถอนชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง วันที่ 28 มีนาคม 2564 วันเลือกตั้ง วันที่ 29 มีนาคม 2564 ถึงวันที่ 4 เมษายน 2564 แจ้งเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หลังวันเลือกตั้ง 7 วัน และวันที่ 27 เมษายน 2564 ประกาศผลการเลือกตั้ง กรณีไม่มีการร้องเรียนค่ะ คณะครูฝ่ายแนะแนว โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ออกแนะแนวการศึกษาต่อที่โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ นายภาสกร ปิ่นชัชวาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี มอบหมายให้คณะครูฝ่ายแนะแนว โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ออกแนะแนวการศึกษาต่อ ณ โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ในโรงเรียนต่างๆ ในเขตอำเภอเมืองลพบุรี เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา ได้ออกแนะแนวการศึกษาต่อ ณ โรงเรียนละโววิทยา โรงเรียนวัดสามะเกลือ โรงเรียนเมืองใหม่ชลอราชรังสฤษฎิ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองลพบุรี ทั้งนี้หลังจากที่โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกำหนดเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ปีการศึกษา 2564 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยกำหนดการในการรับสมัครดังนี้ จำหน่ายใบสมัครนักเรียนเข้าทดสอบความรู้พื้นฐาน เพื่อศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2564 รับสมัครนักเรียนทั่วไปเข้าทดสอบความรู้พื้นฐาน เพื่อศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วันที่ 3 ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2564 นักเรียนเข้ารับการสอบข้อเขียนเพื่อเข้าศึกษาต่อ แยกสอบตามระดับชั้นม.1 และม.4 แบ่งเป็นช่วงเช้าและช่วงบ่าย วันที่ 20 มีนาคม 2564 แบ่งเป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สอบเวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 สอบเวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกา 30 นาที ประกาศผลการสอบเพื่อเข้าศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วันที่ 21 มีนาคม 2564 มอบตัวนักเรียนทั่วไปเพื่อเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วันที่ 24 ถึงวันที่ 27 มีนาคม 2564 สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่มีผลการสอบได้รับคะแนนสูงสุดอันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 30 จะได้รับสิทธิ์เรียนฟรีตลอดระยะเวลาในการศึกษา 3 ปี พร้อมด้วยชุดนักเรียน ชุดกีฬา เครื่องหมาย ประกอบเครื่องแบบ และกระเป๋าฟรี ทุนการศึกษา โรงเรียนมีทุนการศึกษามอบให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีสูงสุดในแต่ละระดับชั้นโรงเรียนมีทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเรียนทุกปีการศึกษา นักเรียนทุกคนได้รับสิทธิ์ชุดนักเรียน ชุดกีฬา อุปกรณ์การเรียน หนังสือเรียน ฟรีตามสิทธิ์ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 036 412 525 หรือที่ www.tc.ac.th หรือ www.facebook.com/tc ลพบุรีสำหรับโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นหนึ่งในโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนกว่า 1,275 คน โดยมีเป้าหมายของการพัฒนา คือการจัดการศึกษา อบรม ตามความพร้อม ความเหมาะสม และความต้องการภายในท้องถิ่น โดยจัดการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีศักยภาพตามกรอบของการปฏิรูปการศึกษา นอกจากนั้นยังจัดการบริการและส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาความรู้ทักษะในการประกอบอาชีพแก่ประชาชน ด้านกีฬานันทนาการ กิจกรรมให้กับเด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไป รวมทั้งด้านกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการและทีมข่าว รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้การติดตามมาโดยตลอดค่ะ พบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ